บทที่สิบเอ็ด น้าจ๋อยจดหมายมาว่ายังไงหรือคะพ่อ คริมาตั้งคำถามทันทีที่เห็นสีหน้าบิดาขณะค่อยๆลดจดหมายในมือลง คุณนัทถอนใจลึก ในตายังเครียด คุณย่าไม่สบาย ดูจะมากกว่าคราวก่อนๆ นี่ก็บ่นอยากพบพ่อเหลือเกิน อาพุธเองก็ไม่ค่อยปกติ อาพัฒเพิ่งไปกรุงเทพ แต่ก็อยู่ได้เพียง เจ็ดแปด วัน งานเขากำลังยุ่ง เลยได้คุณจ๋อยไปดูแลพยาบาลอย่างแข็งขัน พ่อเกรงใจ คนฟังใจหาย กล่าวอะไรไม่ออกไปทีเดียว หยุดสิบกว่าวันนี่ พ่อว่าจะลงไปกรุงเทพ นี่ทำหนังสือขออนุญาตไปแล้ว เสียงบิดากล่าวสืบไป พ่อจะไปจริงๆหรือคะ งั้นสิ แม่ของพ่อมีอยู่คนเดียวนี่ลูก อยากให้แววไปด้วยกัน แต่กำลังใกล้สอบสำคัญไม่ใช่หรือ ค่ะ แววไม่ต้องไปก็ได้ พ่อบินไปคนเดียวสะดวกกว่า ไม่อยากให้เสียเวลาเรียนเลยล่ะลูก อาชีพพ่อเขาจะย้ายไปไหน เมื่อไหร่ ก็ต้องทำตามคำสั่งทันที ตอนนี้มีโอกาสรีบเรียนให้จบเป็นดีที่สุด ความจริงแววก็อยากไปกับ ความจริงแววก็อยากไปหาคุณย่านะคะพ่อ คนพูดกล่าวเสียงอ่อยๆ ตอนเราจะมากรุงเทพ คุณย่ายังร้องเพลงได้เพราะ พ่อจำได้ไหมคะ ที่พ่อตีฉิ่ง แววเล่นซอด้วง น้าจ๋อยซออู้ อาพัดสีไวโอลิน เสียงคุณย่าถึงจะสั่น แต่ก็ยังเพราะ คุณนัทคลายยิ้มออกมาได้บ้าง ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะลูก เถอะ แววไปไม่ได้ พ่อจะเรียนคุณย่าเอง ก็พยายามคิดกันละว่าจะไม่เป็นอะไรมาก แต่จดหมายคุณจ๋อยมาอย่างนี้ พ่อควรจะไป เสียงถอนหายใจอีกเฮือก เมื่อคราวจะย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้เข้ากรุงเทพเลย หลายปีเต็มที ถ้าปกติไม่ป่วยไข้ก็ไปอย่าง พ่อไปเถอะค่ะ แววอยากกราบคุณย่าด้วยก็แล้ว แววฝากกราบคุณย่าด้วยก็แล้วกัน พี่กุลก็อยู่เป็นเพื่อนทางนี้นี่ลูก เสียงคุณนัทยังบอกความห่วงใยไกลๆ ลูกสาวก็หัวเราะ แววไม่ใช่เด็กแล้วนี่คะ พ่อก็คนรถใหม่ที่ได้มา เขาว่ามาจากบ้านนอก แกอยู่แถวตูลูส ออกจะทื่อๆหน่อย แต่ท่าทางไม่เลวหรอก พ่อว่าเรียบร้อยพอใช้ นี่จะเลือกคนที่มาจากสถานทูตอื่นๆ แล้วก็ยังไม่ชอบใจ ให้เขาไปรับไปส่งแววที่มหาวิทยาลัยอย่างเคยนะลูก อ้อ ถ้าไปก็ให้พิกุลนั่งไปเป็นเพื่อนด้วย ลูกสาวหัวเราะคิก โธ่พ่อคะ วิธีการของพ่อเนี่ย เพื่อนฝูงของแววก็หัวเราะเยาะกันแย่ไป ไปไหนทีต้องมีเชฟโปโรน ตอนแววอยู่คอนแวนต์กับแม่ชีที่สวิตก็กระดิกกระเดี้ยไม่ได้ เพราะยายชีที่นั่นหัวโบราณ พ้นกำแพงคอนแวนต์ พ่อก็ตั้งพิกุลเป็นกองหน้าระวังภัยอีก บิดากระพริบตาทีๆ เพื่อนเขาว่ายังไง ไม่ว่ายังไงหรอกค่ะ เขาก็มองแล้วยิ้มยิ้ม แต่ฟรังซัวเขาสนิทกับแววกว่าใครเพื่อนก็เลยวิจารณ์ตรงๆ ฟรังซัวน่ะ ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงค่ะพ่อ คริมาหัวเราะชอบใจ วิจารณ์ว่ายังไงล่ะ เขาก็ว่ามันหมดสมัยจะต้องมีเชฟโปโรนไปไหนมาไหนด้วยนะสิคะ คุณยายก็เลี้ยงแม่ของแววมาอย่างนี้ พ่อยังจำได้ ไม่ใช่เขาจะไม่ไว้ใจลูกหลาน แต่โบราณเขาทำอะไรมักมีเหตุผล ไม่มากก็น้อย การไปไหนมาไหนมีเพื่อนไปด้วย มันปลอดภัยกว่าไปคนเดียวเสมอ คุณนัทอธิบายให้ลูกฟังด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน พ่อคิดว่าผู้ใหญ่เห็นดีเห็นงามในเรื่องนี้ มากกว่าจะคิดแต่ในเรื่องชู้สาวอะไรพวกนั้น ถ้าแม่ยังอยู่ก็คงเลี้ยงแววอย่างที่พ่อเลี้ยงนี่แหละ คนฟังกล่าวอะไรไม่ออก เมื่อได้ยินคำพูดในประโยคหลังของผู้เป็นบิดา แววล่ะ รำคาญมากไหม ที่พ่อให้ยายพิกุลไปเป็นแชปโปโรนอย่างนี้ เป็นบ้างแล้วค่ะพ่อ แต่แววก็ไม่ถึงกับเดือดร้อน ถ้ามีแชปโปโรนแล้วพ่อจะสบายใจแล้วก็ พ่อไม่อยากเลี้ยงแววให้ผิดจากที่แม่ต้องการหรอกนะลูก คุณนัทบีบมือบางๆของลูกสาว พ่อรู้ใจแม่ดี ไอ้เรื่องชะตากรรมก็ส่วนหนึ่ง ใครไปบังคับจัดแจงให้เป็นไปตามใจนึกไม่ได้ก็จริง แต่พ่อก็ตั้งใจตั้งแต่รู้ว่าตัวเองมีลูกสาว ยังไงเหรอคะพ่อ อ้าว ก็ตั้งใจไว้นะสิว่าจะต้องเลี้ยงลูกอบรมให้ถูกต้องที่สุด ความถูกต้องนี่มันก็ขึ้นกับอะไรหลายอย่างนะลูก ผู้พูดถอนใจยาว แต่ละครอบครัวก็มีความคิดแตกต่างกัน ตามพื้นเพกำเนิดการอบรม บ้านเรานี่ยึดหลักสำคัญว่า ทุกอย่างต้องดำเนินสายกลาง ไม่ตึง ไม่หย่อน ที่พ่อให้พิกุลไปไหนมาไหนด้วยทุกครั้ง ก็เพราะนึกถึงคำว่าไม่ประมาทเป็นเรื่องเอก แววเข้าใจค่ะ โธ่ เรื่องแค่นี้เอง พ่อไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ คริมาแนบแก้มตัวเองกับแขนบิดาอย่างประจบ สมัยแม่ขนาดมั่นกันแล้ว ยายลำเจียกยังตามแม่แจอยู่เลย คุณนัทหัวเราะแผ่วๆ เมื่อทบทวนความหลัง บ้านคุณตาของแววก็คล้ายๆกับบ้านคุณย่านั่นแหละ ถ้าจะให้ได้เขยได้สะใภ้เงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ไม่สำคัญ ขอให้ได้คนดี มีศีลธรรมก็พอ อีกเรื่องก็คือยังคิดกันเสมอว่าลูกผู้หญิงที่ดีนั้นต้องเลี้ยงอย่างเป็นของมีค่า เสียงที่พูดหนักแน่นจริงจัง ค่าที่ว่านี่ไม่ใช่ค่าของพรหมจารี บ้านเราทั้งสองฝ่าย ไม่เคยคิดว่ามีลูกสาวเหมือนมีส้วมอยู่หน้าบ้าน เรื่องค่านิยมความคิดนี่ พ่อว่าเราทันสมัยกว่ายุคเดียวกันทีเดียว คนฟังไม่ได้กล่าวอะไร หากจับในตาเป๋งนิ่งฟังอย่างสนใจ ลูกหลานผู้หญิง เราถือเป็นศรีของบ้าน ส่วนลูกชายถือเป็นศักดิ์ เราเลี้ยงลูกหลานผู้หญิงให้เติบโตอย่างคนที่รู้จักความดีความชั่วคืออะไร ให้รู้ตัวว่าตัวเองมีค่า ต้องรักษาคุณค่าให้ได้อยู่ในกรอบ เกิดเป็นคน ถ้าไม่อยากมีกรอบ ก็มีระเบียบแบบเกิดเป็นคน ถ้าไม่อยากมีกรอบ มีระเบียบแบบแผน ต้องไปอยู่ป่าอยู่ถ้ำ คนเดี๋ยวนี้ไม่ได้คิดว่ากรอบที่ว่าเป็นอย่างไร อะไรอะไรก็ถึงได้สับสนวุ่นวายไปหมด คุณนัทจ้องหน้าธิดาแล้วยิ้มอย่างเอ็นดู แววมาเรียนที่ปารีส เอาแต่ความรู้ไป ไม่ต้องการเอาแบบอย่างวิธีปฏิบัติของหนุ่มสาวปารีเซียน เพราะเขากับเราต่างกัน ทั้งวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อ เราก็มีของเราเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ผู้หญิงไทยดีๆเป็นอย่างไร บอกให้ฟรังซัวรู้สิลูก ทีหลังเขาจะได้ไม่หัวเราะ แววคุยกับเขาแล้วล่ะค่ะพ่อ ดี เป็นอันหมดปัญหาใช่ไหม แววไม่เคยคิดว่าจะเป็นปัญหาอะไรนี่คะพ่อ ใช้ได้ แค่นี้พ่อก็สบายใจละ ไปกรุงเทพคราวนี้จะได้ไม่ต้องห่วง นึกสงสารคุณย่าหรอก ไม่ได้พบพ่อสหลายปี คงคิดถึง คนแก่เวลาเจ็บไข้ ก็อยากเห็นหน้าลูกเต้าพร้อมหน้า พ่อไปเถอะค่ะ ไม่ต้องห่วงแววหรอก ว่าแต่ตอนนี้อภัสอยู่ที่ไหนล่ะคะ จดหมายฉบับสุดท้าย เขาบอกพ่อว่าถูกย้ายจากนิโคเซียแล้วนา ตอนนี้สงครามตะวันออกกลางกำลังวุ่นเชียว ดูเหมือนจะต้องทำงานกับ โอ เอ็น ยู ซี เขาว่า ตอนแรกถูกย้ายจากนิโคเซียที่ไซปรัสไปประจำสำนักงานใหญ่ที่เยรูซาเล็มก่อน แล้วไปทำงานกับกองกำลังรักษาความสงบของสหประชาชาติ แถวเมืองกาซานะลูก ถ้าอย่างนั้นแถวนั้นกำลังยุ่งเหยิงอย่างพ่อว่าจริงๆ อภัสก็คงไปหาคุณย่าตอนนี้ไม่ได้นะสิคะ เห็นจะอย่างนั้นแหละ แววหยิบจดหมายในลิ้นชักโต๊ะทำงานมาสิ อาเขาเขียนมาตั้งหลายหน้า คุณนัทบอกลูกสาว พลางหยิบแว่นขึ้นสวม คริมาส่งจดหมายให้บิดา แล้วขยับเก้าอี้เข้าใกล้ รอฟังเต็มที่ นี่ไง เขาบอกมาละเอียดเชียว พอย้ายไปประจำสำนักงานใหญ่ไม่นาน ก็ถูกส่งไปที่คันตารา ข่าวรั่วออกมาว่า รัสเซีย ทุ่มอาวุธผู้เชี่ยวชาญให้อียิปต์เต็มเหนียวทีเดียว ตอนนี้ต้องย้ายสำนักงานจากคันตารามาอยู่ที่ตำบลราบา ก็คงห่างคลองสุเอซหน่อย เห็นจะปลอดภัยจากรัศมีปืนใหญ่กระมัง โธ่ อาก็เสี่ยงนะคะ ทำงานอย่างนี้ หล่อนพึมพำอ่อยๆเต็มที่ คุณย่าทราบหรือเปล่าคะ คุณจ๋อยไม่ได้บอกรายละเอียด กลัวจะตกใจ ข่าวสงครามยิวอาหรับก็คงดังไปถึงเมืองไทยเหมือนกัน แต่ถ้าบอกให้รู้ว่าอาภัสไปทำงานในจุดอันตราย คุณย่าจะห่วง กำลังเจ็บไข้ ไม่อยากให้คิดมาก ลงแบบนี้คงอีกนานสิคะ กว่าจะได้กลับกรุงเทพ เขาสนุกกับงาน ห้ามก็เหมือนยุ จดหมายมาแต่ละฉบับ พ่ออ่านแล้วยังนึกถึง และเห็นภาพตามไปทุกครั้ง มันเศร้า ทั้งเศร้า ทั้งสยองแหละลูก จากกาซาไปเอลราลิส อภัสเขาเล่ามาว่า ไม่ใช่มีแต่ซากรถถังหรอกนะ อย่างท่อนกระดูก แขน ขา รองเท้า หมวกเหล็ก เศษเครื่องแบบสีทหาร โผล่พ้นกองทรายให้เห็นเกลื่อนตาไป คนฟังพลอยถอนใจเฮือก นี่เขาจะส่งอาภัสไปที่ที่กำลังยุ่งทั้งอย่างนั้นนะสิคะ ก็อย่างนั้นกระมัง ระหว่างปีสองปีนี่มันก็ยุ่งน่าดูแหละลูก ดูเถอะ เรื่องกรณีคิวบา สงครามยิวกับอาหรับ การบุกรุกเช็กโกสโลวาเกีย สงครามกลางเมืองสาธารณรัฐโดมินิกันรีพับลิก มันก็ต่อมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ไม่จบไม่สิ้น อย่างเราไม่ต้องไปอยู่ในที่อันตรายแบบนั้นก็บุญถมเถไป อาภัสคงไม่ทราบว่าคุณย่าเจ็บมากนะคะ เห็นจะไม่รู้ ถ้าจำเป็นก็คงต้องโทรเลขไปบอก ตอนนี้พ่อจะกลับไปเยี่ยมก่อน อย่างน้อยก็ได้ให้กำลังใจว่าลูกเต้าไม่ได้ทอดทิ้ง คริมาถอนใจลึก ถ้าไม่ติดใกล้สอบวิชาสำคัญ เธอคงตามพ่อกลับกลับไปกรุงเทพแน่ๆ พ่อไปคราวนี้ แววคิดจะฝากอะไรไปให้คุณจ่อยบ้างล่ะ เสียงถามขึ้นมาอีก นั่นแหละ หล่อนจึงขยับตัว แล้วตอบบิดาไปว่า น้ำหอมดีไหมคะพ่อ แววพอรู้ว่าน้าจ๋อยชอบอย่างที่มีกลิ่นเป็นเกสรดอกไม้จริงๆ อย่างจอย นี่ก็ไม่เลว เพราะกลิ่นแรงๆฉุนๆน้าจ๋อยว่าสู้ไม่ไหว พูดแล้วคริมาก็ยังหากระดาษปากกา จดรายการของฝากเพิ่มขึ้นอีกหลายคน อย่าฝากมากนักนะลูก ภาษีขาเข้ากับที่ซื้อของในกรุงเทพเห็นจะไม่ต่างกันมากนัก พ่อไม่ชอบยุ่งกับเรื่องอ้อนวอนงอนง้อ ให้ใครมาช่วยยกภาษี ไม่ต้องตรวจนั่นตรวจนี่อย่างคนอื่นเขา คริมาสบตาบิดา เมื่อไรเมื่อไรพ่อหล่อนก็ไม่เปลี่ยนไปจากเดิม เรื่องอภิสิทธิ์นี่เราต้องแก้ไข เสียงเอ่ยขึ้นมาอีก คนธรรมดาเดินถนนไม่รู้จักใคร หรือมีเส้นมีสายที่ไหนเขาต้องเสียภาษี อยู่ๆจะมีคนใช้อภิสิทธิ์ พิเศษสักคนสองคน มันก็ไม่ยุติธรรม เมื่อไรแก้เรื่องนี้ได้สังคมจะดีขึ้น คนที่เขารู้ว่าพ่อเป็นอย่างนี้ เขาคงหัวเราะแย่ไปนั่นสิคะ ใครๆเขาก็มีโอกาสออกมาอย่างนี้ ก็คิดขนของเข้าไปทั้งนั้น หล่อนอดแย้งไม่ได้ นั่นแหละมันไม่ถูก เขาก็ยังทำกันนี่นะคะพ่อ นี่สิ ถ้าคิดอย่างนี้ทุกคน มันก็จะวุ่นวายสับสนไม่มีที่สิ้นสุด พ่อไม่อยากทำ ถ้าทำแล้วมันจะติดเป็นสันดานต้องทำต่อไปเรื่อยๆ ไอ้เรื่องจะเป็นคนดีนี่มันยากนักนะลูก ต้องฝึกต้องทำใจกันนานเชียว ไหนจะตัดกิเลสไม่ให้โลภ อยากได้นั่นอยากได้นี่จนเกินเหตุ ถ้าจะทำผิดทำชั่วมันก็แป๊บเดียว ถ้าอย่างนั้น แววฝากไปอย่างละชิ้นนะคะพ่อ สำหรับน้าจ๋อยอาพุธคุณย่า แล้วก็น้องเล็กๆ พรุ่งนี้แววจะชวนฟรังซัวไปเดินแถวแซงโอโนเล่ คงได้ของฝากครบละค่ะ ข้อสำคัญ แววจะภาวนาไม่ให้คุณย่าเป็นอะไรมาก แววยังอยากได้คุณย่าร้องเพลงอีกนะคะพ่อ เพราะจับใจจริงๆ ตอนสาวๆน่ะ คุณย่าร้องส่งเป็นประจำ ร้องส่งกันที่บ้านนั่นแหละ ผลัดกันไปบ้านโน้นที บ้านนี้ที ก็พวกข้าราชการด้วยกัน คุณนัทเล่าอย่างอารมณ์ดี นี่พ่อได้ตั๋วเรือบินแล้วหรือคะ บิดาพยักหน้ารับ โทรศัพท์ไปบอกเลขาแล้วไม่มีปัญหา พอได้รับอนุญาตพ่อจะรีบบินไปทีเดียว นี่ยังมีเวลาตั้งแยะ คริมายกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลา ออกไปสักแป๊บหนึ่งคงได้หลายชิ้น ซื้อของฝากใครต่อใครนี่ใช้เวลาเหมือนกันนะคะ แววจะไปกับใครล่ะลูก พี่กุลค่ะ คนขับยังไม่กลับนี่คะ ตามใจ รีบไปรีบมาแล้วกัน คุณนัทสั่งก่อนจะหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นอ่าน แม่บ้านจึงเป็นคนที่สองที่รู้ว่าการเดินทางอย่างกระทันหันของคุณนัทหากไม่กี่วันให้หลัง นับจากเจ้าของบ้านขึ้นเครื่องบินไปแล้วนั่นแหละ คนส่งข่าวคนเดิมก็มีข่าวใหม่ที่เจ้าตัวถึงกับบ่นพึมพำออกไปว่า ทำยังไงดีพี่กุล พ่อก็ไปอยู่ด้วยนะนี่ มีอะไรหรือคะคุณ แม่บ้านพลอยหน้าตื่น ข่าวสำคัญที่รอฟังก็คือข่าวจากกรุงเทพเท่านั้น เพื่อนพ่อนะสิ จดหมายจากบอน คนพูดยื่นซองให้ดู แล้วต้องหันขวับ เมื่อเสียงสาวใช้พื้นเมืองละล่ำละลักบอกมาว่า โทรศัพท์จากเมืองไทยค่ะ มาดมัวเซล พ่อหรือคะ คริมา ส่งเสียงกลับไปตามสาย คุณย่าเป็นยังไงบ้างคะพ่อ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง พ่อจะขออยู่ต่ออีกสักห้าวันจากกำหนดเดิมถึงจะกลับ ต้องตรวจกันหลายอย่างหน่อย แววเป็นยังไงบ้าง พ่อออกจะห่วง เรียบร้อยดีค่ะ แต่อ้อ พ่อคะ คริมาพลิกซองจดหมายในมือไปมา มีจดหมายจากบอนถึงพ่อนะคะ แววทำตามพ่อสั่ง ฉีกซองจดหมายที่มีมาถึงพ่อทุกฉบับ เอ ใคร รามันหรือเปล่า ค่ะ เขาบอกมาว่าจะมาเยี่ยมพ่อ แล้วมาเที่ยวปารีสด้วย กำหนดเครื่องบินเข้าเย็นนี้ล่ะค่ะ ทำยังไงดีล่ะคะ เออ พ่อก็ลืมเล่าให้ฟัง เสียงทางนู้นตอบกลับมา รามันเขาจดหมายมาก่อนหน้านี้หลายอาทิตย์เต็มที พอดีห่วงห่วงคุณย่า ก็เลยลืมสนิท เอาอย่างนี้เถอะ แววต้อนรับแขกแทนพ่อทีได้ไหมลูก เขาก็เป็นนักการทูตชั้นผู้ใหญ่แล้ว ระดับที่ปรึกษานี่ก็ไม่ใช่น้อย ตอนอยู่ทะเลทรายด้วยกัน เขากับพ่อก็เป็นเพื่อนสนิทสนม แววรู้ดีนี่ลูก ค่ะ ไม่ได้ส่งข่าวกันซะนาน พ่อมารู้ว่าเขาได้เป็นที่ปรึกษาตอนหลังๆมานี่แหละ ต่างคนต่างยุ่ง แววนึกว่าทำหน้าที่แทนพ่อก็แล้วกัน เขาเขียนมาอยากจะให้พ่อพาเที่ยวนะคะ ลูกสาวแย้งกลับไป เสียงหัวเราะตามสาย เขาบอกไว้แล้ว คราวอยู่ทะเลทรายเขาจะพาเราตะลอนตะลอนไปทั่วสารทิศ คราวนี้เขาจะมาขอทวงหนี้บ้าง ถ้าพ่ออยู่คงไม่มีปัญหา ยังไงยังไงก็ต้องพาไปเที่ยวให้ทั่วปารีส เสียงทางโน้น นิ่งไปชั่วอึดใจก่อนจะกล่าวสืบไปว่า เอาอย่างนี้เถอะ แววเองก็กำลังใกล้สอบ เขาคงไม่รู้หรอกว่าพ่อมากรุงเทพ เพราะมันฉุกละหุก แววส่งรถกับคนขับไปที่สนามบิน ชวนเขามากินเย็น แล้วแนะนำพาไปกับบริษัททัวร์สิลูก เขาคงไม่ขัดข้องนักหรอก เพราะพ่อไม่อยู่ทั้งคน ค่ะ เขาบอกหรือเปล่าว่าจะมาอยู่ปารีสสักกี่วัน เสียงถามมาอีก เกือบสองอาทิตย์นะคะพ่อ อืม แววคิดเอาเองก็แล้วกัน ทำยังไงให้นุ่มนวล อย่าให้น่าเกลียด เขาจะมาก็คงจะครั้งเดียว คงไม่เวียนมาซ้ำสอง เห็นจะไปที่อื่นบ้าง เที่ยวปารีสแค่ครั้งนี้เท่านั้น แววรับรองให้ดี สมกับเป็นมิตรภาพเก่าก็แล้วกันนะลูก พี่กุลคงช่วยจัดการได้หรอก ค่ะ คริมายังเป็นฝ่ายรับคำอยู่ดี บอกเขาด้วยล่ะ ว่าพ่อฝากความคิดถึง ค่ะ เท่านั้นล่ะลูก พูดกันนานมันหมดหลายสตังค์นัก แววฝากกราบคุณย่าด้วยนะคะพ่อ หล่อนตอบกลับไป เออ แล้วพ่อจะบอกให้ แววคงไม่ยุ่งใจนักไม่ใช่หรือ อ๋อ นี่ถ้าเขามีเมียมาด้วยแล้วก็ขากลับ แววหาของที่ระลึกสวยๆ ฝากเมียเขาด้วยนะ ค่ะ ครั้งนี้หล่อนรับคำอย่างแปลกใจ พ่อไม่ได้บอกเลยว่าเขาแต่งงาน ก็เดาเอา จำไม่ได้หรือที่พ่อเล่าให้ฟัง ไม่รู้สิป่านนี้อาจใจอ่อน ตามแม่ไปแล้วก็แล้วก็ได้ พวกนี้เขาไม่ค่อยขัดใจผู้ใหญ่นักหรอก พ่อคิดเอาเองว่าเขาอาจจะแต่งงานแล้วก็พาเมียมาเที่ยวก็เป็นได้ ค่ะ แล้วแววจะจัดการตามสั่ง เท่านั้นแหละ เสียงทางโน้นวางหูโทรศัพท์ คริมาค่อยๆวางหูลงกับที่ นานเต็มทีที่หล่อนไม่ได้นึกถึงเพื่อนสนิทที่เมืองทะเลทรายของบิดา แม่แม่บ้านผู้ยืนฟังอยู่ใกล้ๆ เป็นฝ่ายถามขึ้นว่า คุณย่าเป็นยังไงบ้างคะคุณ ยังเหมือนเดิม หล่อนตอบสั้นๆ เหมือนจะลืมคำสั่งของบิดาทีเดียว พ่อสั่งให้เลี้ยงอาหารค่ำคุณรามันด้วยนะพี่กุล อ๋อ เสียงรับรู้ สั่งให้รับรองแทนพ่อด้วย หล่อนกล่าวสืบไป เขามาเที่ยว แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของพ่อ จับเขาขึ้นรถทัวร์อย่างพ่อว่าเป็นดีที่สุด แล้วถ้าเขามีเมีย ก็ต้องไม่ลืมของที่ระลึกให้เมียเขา คุณรามันมีเมียแล้วหรือคะ พี่กุลอดถามไม่ได้ ไม่รู้สิ จดหมายนี่ก็ไม่ได้บอก แต่พ่อเดาๆเอาว่าเขาคงกลับไปแต่งงานตามที่แม่สั่ง ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เย็นก็เตรียมกับข้าวเผื่อสามคนตามที่ สามที่ผัดพริกเนื้อกับแกงมัสมั่นดิฉันยังจำได้ละค่ะ ของโปรดคุณรามัน ตอนนี้เขาเป็นที่ปรึกษาแล้วนะพี่กุล แหม เร็วนะคะ แม่บ้านพึมพำพอได้ยินยังหนุ่มอยู่เลย นึกดูก่อน จะให้เขาดูเขาเห็นอะไรบ้างในปารีสนี่น่ะ ถ้าจะเที่ยวกันจริงๆแล้วก็ต้องเป็นเดือนถึงจะทั่วทั้งหมด ฉาบไปโฉบมา ไม่รู้อะไรเท่าไรหรอก พี่กุลเป็นฝ่ายนิ่งฟังเงียบๆ ขณะเจ้าของบ้านลุกไปหากระดาษดินสอ เสียงบ่นมาว่า เขาเจาะจงจะมาเยี่ยมพ่ออย่างนี้ เราก็คงต้องบริการครบเครื่อง ให้สมกับที่เขาพาพ่อเที่ยวสนุกในทะเลทราย ถ้าไม่ไปกับทัวร์ก็คงต้องให้รถกับคนขับ คริมาถอนใจยาว นี่ถ้าเป็นแค่เพื่อนฝูงชั้นจ้อยๆ เราก็ให้เขาซื้อตั๋ว tourist จะไปรถบัสหรือ subway ไหนต่อไหนในเจ็ดวัน ราคาก็แค่สี่สิบฟรังเท่านั้น อย่างนี้ไม่ได้กระมังคะคุณ น่าเกลียดออก ตอนอยู่ทะเลทราย คุณรามันก็พาคุณพ่อคุณไปไหนต่อไหนบ่อยๆ นั่นสิ แล้วตอนนี้เขาก็มีตำแหน่งเท่าๆกับพ่อเหมือนกัน ทำอะไรไม่สมควรก็น่าเกลียด เอาอย่างนี้ดีกว่า รอให้เขามาถึงก่อน ค่อยถามดูว่าจะไปไหนยังไง โรงแรมล่ะคะ พิกุลเตือน เอ ที่ไหนดี แหมฉุกละหุกซะนี่ เลือกกำลังพอเหมาะ ดีกว่ากระมังคะ แหมนึกถึงว่าแค่นอนแท้ๆเชียวกลางวันอย่างนี้ก็ไม่อยู่สักหน่อย นั่นสิ แถวไหนดีเอ่ย ตอนนี้ก็น่าเที่ยวพอดี อากาศดี ดอกไม้สวย ถ้าคนชอบซื้อของก็ต้อง อยู่แถวโอเปร่า แถบเอตวนนี่สงบเงียบกว่า ถ้าจะให้ถูกต้องไปแถวฝั่งซ้าย คนพูดร้องเฮ้อ อย่างหรูขนาดหนักนั่นก็ต้องจอร์จที่ห้า บริสตอล ที่ถนนโฟโบแซง โอโนเร เห็นจะเลิศกว่าเพื่อน อยู่ตรงข้ามสถานทูตอังกฤษกับวังเอลิเซ่ พ่อว่าพวกคณะทูตอังกฤษ เยอรมัน อเมริกันพักกันที่นั่น แต่แหมคงแพงกระเป๋าฉีก ท่าทางคุณรามันไม่ค่อยจะเฟ้อเท่าไหร่หรอกนะคะ เฟ้อหรือไม่เฟ้อ เราก็ต้องเลือกให้เหมาะละจ้าพี่กุล แหมยากจริง เอาอย่างนี้เถอะ ฉันจะลองจองโรงแรมแถวแถวโอเปร่า ปาเลโรยัลกลางบูเลหาดก็แล้วกัน มีหลายแห่งกำลังดี อย่างแอมบาสเดอร์ เบดฟอร์ด โนมังดี ที่นั่นก็ไม่เลว ที่ไหนคะ เรจิน่า ปารีส ตรงกับสวนตุยเลอรี่ คงพอใช้ได้ แต่ถ้าเขาจะเอาหรูเฟ่ขนาดไปบริสตอล เราค่อยเปลี่ยนทีหลังก็แล้วกัน คริมาลงมือหมุนหมายเลขโทรศัพท์ จองโรงแรมได้แล้วนั่นแหละ หล่อนจึงทรุดตัวลงบนเก้าอี้เงียบๆ พิกุลออกไปแล้ว ทั่วทั้งห้องเงียบสงบ น่าขำอีกเหมือนกัน ที่หล่อนยังนึกถึงในตาคมๆ ที่ส่งประกายระยิบ เหมือนมีดาวหล่นวูบวาบหลายดวงคู่นั้น ทำไมยังจำได้ติดหูติดตาก็ไม่รู้